กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ อยู่กับผมชีวาสคน YouTube ชอบเอาเมาส์ใส่หูนะครับ ตามชื่อคลิปนะครับวันนี้เดี๋ยวผมจะมาดูคลิปของผมเองนะครับ คลิป Minecraft ที่ผมโดนด่าเยอะที่สุด <laughs> ในประวัติศาสตร์เลยก็ว่าได้นะครับ โอเค คลิปนี้จะเป็นการเฉลยนะครับ ว่าผมทำอะไรผิดบ้าง <laughs> ผมทำคลิปนี้ดีป่าวะเนี่ย <laughs> โอเคไปอ่าฮะ
กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับอยู่กับผมชีวาตและก็
ก็เปิดคลิปแบบปกตินะครับ
Minecraft อีกแล้วนะครับ part นี้ผมก็จะมาทำตามคำขอนะครับ
อืม
โอเคนะครับ เดี๋ยวผมจะทำตามนะครับ ย้อนอ่ะอืมก็ได้
ผมทำตามคำขอจริงๆนะผม ผมไม่ได้กวนนะ อันนี้ อันนี้เรื่องจริงนะครับ คือน้องให้ผมทำผมก็ทำตาม ซึ่งคนหวังดีก็มีนะครับ คนที่แบบกวนมันก็มีไง คลิปมันก็เลยออกมาเป็นแบบนี้แหละ
ยินเสียงแกะนะครับ อันนี้ก็เป็นบ้านนะครับที่ผมสร้าง
อ่า โอเค อันดับแรกเลย
พอดีว่าวัตถุดิบแถวนี้ทรายมันเยอะนะครับ ผมก็เลยเอาทรายมาสร้าง
มันมีไฟอยู่กลางบ้านได้ยังไงนะครับ
ส่วน
ไม่ดีอันดับสองคือเอากล่องมาทำกำแพงแบบนี้ทำไมนะครับ
ไม้ผมก็ เอามาทำเป็นหีบนะครับเอาไว้ใส่ของ
แล้วกล่องแม่งก็เปิดไม่ได้ เพราะมีอะไรตันอยู่ข้างบน
รู้สึกว่ามันจะเปิดไม่ได้นะครับ ก็ก็ไม่เป็นไร ผมก็มีหีบตรงนี้อีก สองสามอันนะครับ
แล้วหีบตรงนี้มันก็มันก็ไม่ต่อกันนะครับ
แบบนี้ โอเค เรามาทัวร์บ้านกันก่อนนะครับ ก็จะมีที่
อืม ที่ทิ้งขยะ
ที่ทิ้งขยะนะครับ ก็แบบว่าเรา
อ่าใช่
ไม่อยากได้อะไรเราก็ทิ้ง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 ไปนะครับประมาณนั้น
แล้วผมก็โยนกอเพชรทิ้งหมด ถ้าใครสังเกตดีๆนะครับ เพลงมันจะ ear rape นะครับ ในตอนที่ผมทำอะไรผิดเนี่ย อืม เพลงมันจะแบบตึง ตึง ตึง อะไรแบบนี้
ตรงนี้ก็จะเป็นเตาเผานะครับ ก็น้องบอกว่าเราสามารถเผา
อ่า ตรงนี้ผมเอาถ่าน ใช่ ผมมีถ่านอยู่แล้ว เอาถ่านไปเผาไม้ เพื่อที่จะให้ได้ถ่านมาอีกทีหนึ่งนะครับ
ท่อนไม้แบบนี้นะครับ เพื่อที่ว่าเราจะได้ถ่าน ก็ผมก็เผานะครับ
<laughs>
เอาท่อนไม้นี่มาเผา
โคตรจังไร
ปุ๊บมันก็จะได้ถ่านแบบนี้ไง
<laughs> เพื่อนะครับ
ก็ผมก็ทำแบบนี้อีก สองสาม เตานะครับก็
เออเออ
เดี๋ยวเดี๋ยวทำไว้ก่อนครับ
อืม นี่
แหมกองไฟนี่ก็เราจะได้มีถ่านเยอะๆนะครับ ก็
อืม
เอาท่อนไม้มาเผา
อ่าฮะ
แบบนี้
เออ แบบนี้ เอาถ่านเผาต้นไม้นะครับ
นี้นะครับโอเคแหม
มันก็จะได้ถ่านเพื่อ
ข้างล่างก็จะเป็นเหมืองนะครับ ก็ก็น้องบอกว่าให้ปักไฟนะครับ ซึ่งผมก็ปักแล้วนะครับ
อืม อันนี้ก็ปักปกติ
น้องบอกถ้าถ้าไม่ปักไฟเดี๋ยวมอนมันจะ
ได้ยินเสียงซอมบี้ไหม ความจริงผมมี อ่า อะไร Easter egg อยู่ตรงนี้นะ คือผมจะขุดลงไปแล้วข้างล่างเนี่ย ผมวางซอมบี้ไว้ประมาณ แปดสิบ ตัวนะครับ <laughs> ประมาณนั่นแหละ แต่ทำไมรู้ไหม ผมเอาดาบขุดแล้วแม่งช้า ผมก็เลยเปลี่ยนใจ ก็เลยเดินขึ้นไปเลย
เกิดนะครับ ก็ผมก็เชื่อน้องนะ
อืมเอาพวกขุดอ่า มันช้า
คือผมก็ปักไฟเยอะอยู่ แล้วก็จะขุดลงไปเรื่อยๆนะครับ เผื่อว่าเราจะไปเจอเพชรหรือเจออะไรข้างล่างนั่น
อืม ก็เนี่ย แล้วผม ผมก็เลยเปลี่ยนใจเออแม่งช้า
โอเคก็เดี๋ยวไว้มาขุดทีหลังนะครับ
ช่างมัน
ไปแนะนำบ้านต่อก่อนดีกว่า
อืมอ่านี่อันนี้อันนี้กินเนื้อเน่านะครับ
หิวแล้วนะครับ เลือดก็ลดด้วยต้องหาอะไรกินประมาณนี้
เพลงเพลงมันก็เลยแบบว่าเอียเลียบขึ้นมา
โอเค เอาเอาไฟไฟไฟเอาเอาเอาใจเย็นดิทำไมไม่รีอ่ะ regen หน่อยสิ
เออ
โอเคนะครับ เราได้ยินเสียงแกะข้างบนนะครับ น้องบอกว่าพี่เอากรรไกร
อ่า อ่ากรรไกรอ่า
นี่นะครับก็
ไป
เราก็จะเอากรรไกรไปตัดขนแกะ
ไอ้นี่ไอ้นี่พีคสุดแล้วผมว่ามันกรรไกรไปตัดขนแกะเนี่ย
ก็เก็บผักนะครับเก็บพวกนี้ไว้แหมเห็นไหมถ้าเลือดเต็มมันก็จะ regen นะครับ
อืม ถ้าเลือดเต็มมันจะ regen ไม่ใช่นี่ครับ ถ้าอิ่มมันถึงจะ regen ผมตั้งใจทำอะไรให้มัน เนี่ย ให้มันอึดอัดและขัดใจหลายอย่างมาก เดี๋ยวเดี๋ยวมีอีกเดี๋ยวมีอีก
กินให้เลือดเต็มไว้ ประตูนี้ก็ไว้กันซอมบี้นะครับ
อืม
ก็เป็นระบบความรักษาการปลอดภัยนะครับแบบ
<laughs> ระบบความรักษาการปลอดภัย
ใหม่ที่น้องบอกว่าพี่แบบนี้มันเจ๋งนะครับ นี่ก็เป็นแตงโมนะครับ ก็ผมก็ปลูกแตงโมไว้ทั่วเลย
เออเออน้องบอกให้เว้นเว้นช่องใช่ไหม
ก็ประมาณนี้แหละ น
ตอนนี้ผมก็กระโดดกระทืบแตงโมอยู่เนี่ย
้องบอกให้เว้นไว้ช่องหนึ่งนะครับผมก็เว้นแล้ว
เออเว้นไว้ช่องหนึ่งเว้นให้น้ำไหล
แล้วก็ให้น้ำไหลผ่านนะครับ มันก็แตงโมก็เริ่มเกิดได้นะเห็นไหมเกิดแล้วนะครับ
มันไม่ได้เว้นแบบนี้เนี่ย
อืมโอเคก็
นี่ <laughs> ไอ้นี่ก็พีคอีกอันหนึ่งนะครับ คือผมเจอบ่อยมากอะทุกคลิปใน Minecraft เลยพี่ปักไฟหน่อย ทั้งนั้นที่ผมก็ปักนะ <laughs> แล้วดูผมปักไฟ
อย่างที่บอกนะครับ น้องบอกปักไฟหน่อยครับ ก็ ผมก็ปักแล้วนะครับ ก็นี่เลยยังไงก็
อืม
มอนก็ไม่น่าจะเกิดนะครับ ก็ก็ปักไว้ทั่วนะครับ
<laughs>
ประมาณนี้แหละ ก็ปักเยอะๆแล้วมอนก็ไม่เกิด
ปักได้ยังเชี่ยนะ
โอเคนะครับ เดี๋ยวเราไปตัดขนแกะกัน เราจะได้แบบว่าเอามาทำเตียงนะครับ อืมแล้วน้องบอกว่าพี่ลองไป
<laughs>
ไปนอนในเนเธอร์ดูนะครับ ก็เดี๋ยวเดี๋ยวเก็บขนแกะก่อนนะครับ อ่าทำไมหลุดช้าจังอ่ะ โอเค
ท่อนนี้ละพีคสุดแล้วนะครับ ผมใช้กรรไกรมาตีแกะ ซึ่งเป็นท่อนที่ผมโดนด่าเยอะที่สุดด้วย
ได้ขนแกะกี่อันแล้วสองอันนะครับ เดี๋ยว
อืมอืม
ได้สักสามอัน โอเค เข้าบ้านก่อน ทีนี้เราก็จะคราฟเตียงได้นะครับ
อืม
อ่าแล้วทีนี้การที่เราจะไปเนเธอร์นะครับ เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ่าต้องไปหา อ่า
ตะกี้ผมตะขิดตะขวางอะไรสักอย่าง ดูเหมือนว่าแปลงการเกษตรผมมันชำรุดหรือเปล่า
อืมอืมอืม ชำรุดดีดมึงกระโดดใส่
จริงด้วยนะครับเดี๋ยว ซ่อมก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยหาเม็ดอะไรมาปลูก เดี๋ยวมีเม็ดอะไรไหมวะโอ้มีอยู่มีอยู่มีตั้งหกอันนะครับ
อ่าฮะอ่า
อืมได้ลองไหมเนี่ย
ก็กระโดดกระทืบตะกี้แหละมันก็ได้เม็ดมานั่นแหละแม่
อืมไม่มีจอบนะครับ
อืม
เดี๋ยวผมคราฟจอบก่อนแป๊บหนึ่ง โอเค
ไอ้นี้ก็ตั้งใจนะครับ จอบส่วนใหญ่เขาใช้แต่จอบจอบไม้ใช่ไหม ผมทำจอบเพชร
เพื่อความแข็งแรงนะครับ เดี๋ยวเราจะใช้เป็น
เนี่ยเพลงเพลงเอียเรียบมาอีกแล้ว
เพชรนะครับ เราก็ได้จอบเพชรมา
อืม
เยี่ยมแบบนี้แหละ โอเค เดี๋ยวเราไปซ่อมตรงที่มันชำรุดก่อนนะครับ
อืม
ชึบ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 โอเคแล้วก็วางเมล็ดลงไปแบบนี้
อืมอ่า อ่า เองกระทืบไปตะกี้แล้วเองก็มาปลูกใหม่นะครับ
อ่าฮะ เยี่ยม
ไม่แปลกใจหรอกที่น้องจะด่าผม
โอเคสวยงาม เลือดลดอีกแล้วฮะ อืม
นี่กินเนื้อเน่าอีกแล้ว
โอ
ทั้งๆที่มีเนื้อปิ้งอยู่ข้างๆเนื้อเน่านะครับ แต่ผมกินเนื้อเน่า
เค สวยงาม สวยงาม
อืม
เอาครับ ตอบจากนี้ไปก็ถ้าเราจะไป Nether ใช่ไหม เราต้องไปขุด
อืม
obsidian อ่าผมว่าผมเห็นลาวาอยู่นะครับ
obsidian อืม
ที่ที่ผมไปตักนี่แหละ แต่จำไม่ค่อยได้นะครับว่ามันอยู่ตรงไหน
อืม
อืม
ทุกอย่างคือการเซตนะครับ ทั้งลาวา ทั้งน้ำ ทั้งอะไร คือเซตหมดเลยนะครับ
น่าจะอยู่แถวๆนี้นะ เดี๋ยวก่อนออกไปก็แต่งตัวสักกันหน่อยนะครับ
อืม
น้องบอกพี่ใช้ดาบหน่อยนะครับ ก็ผมก็เตรียมดาบมาไว้แล้วนะครับ
ฉากนี้ท่อนนี้คือมันจะมีคลิปคลิปหนึ่งนะครับ ที่ผมใช้แต่ขวาน เพราะใช้แล้วผมรู้สึกว่ามันแรงกว่านะครับ แล้วน้องบอกพี่ใช้ดาบหน่อยแปลว่า ทุกคลิปเลย
เต็มเลยเต็มหีบเลยเนี่ยก็
<laughs> โอเคผมก็ผมก็เลยใช้ดาบ
ผมก็ไม่ใช้ขวานไม่ใช้ธนูนะครับ ก็ก็จะใช้ดาบแบบนี้
<laughs>
แบบนี้โอเคนะครับ ก็เป็นคิริโตะนะครับ
คิคิริโต
ก็มีดาบสองมือเลย แบบนี้เท่นะครับ อ่ะ อ่ะ ทีนี้เราก็ไปนะครับ
อืม
เดี๋ยวจะไปหาลาวาก่อน
อืม โอเค เอียเรียบหาย
เอาตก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  อืม จำไม่ได้ให้ลาวาอยู่ตรงไหนวะ
ฟอร์มแจ๋วนะครับ
เฮ้ยตัวอะไรอุ้ยเฮ้ยเฮ้ยตัวอะไร เสือเหรอ
อืม ก็แมวนั่นแหละนะ
ว้าว น่ารักจัง เลี้ยงมันได้ไหมเนี่ย โอ้มันวิ่งหนีนะครับ โอเค หาลาวาต่อนะครับ
อันนี้ผมก็เอาดาบขุดดิน
เดี๋ยวขออนุญาตขุดแป๊บหนึ่งนะครับ ก็
<laughs> เอาอีเตอร์ขุดดิน
น้องบอกให้ใช้ดาบนะครับก็ไม่รู้นะครับ
เอาดาบขุดหิน อืม
ก็ก็ใช้ได้อยู่นะครับ ก็
ได้ยินเสียงลาวาไหม
ประมาณนั้น
ใช่ผมเซตนะครับ ข้างล่างเนี่ยผมเซต
รู้สึกจะลึกแฮะ หิวอีกแล้ว หาอะไรกินแป๊บนะครับ
นี่ แล้วสลับสลับเนื้อเน่ากับเนื้อหมูปิ้ง เอาเนื้อเน่ามากิน อืมอันนี้ก็เซตนะครับ
ว้าว ว้าว เจอแล้วนะครับลาวาก็รีบตักนะครับ
<laughs>
เอ่อ
อืม
ผมไม่ได้สร้างเตียงนะครับ ก็ ก็ยังไม่ได้สร้างนะครับ ก็ไม่รู้ว่าตอนนี้ผมมาเกิดที่ไหน
อืม
แล้วผมจะหาบ้านผมได้ยังไงนะครับ เดี๋ยว ขออนุญาตหาบ้านแป๊บนะครับ ว้าว เจอแกะพอดีนะครับ
ไอ้นี้ก็ฟอร์มแจ๋วนะครับ โอ้ อันนี้มาเจอแกะพอดี
เออเดี๋ยว ไม่ได้เอาที่ตัดขนมาก็ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวใช้มือตัดก็ได้ โอเค เราจะได้ไปทำเตียงกันนะ
ใช้มือตัดขนแกะงั้นหรือ อืมเจอละ
อ่ะ เห็นไฟแล้วนะครับ น่า เจอบ้านนะครับ เหตุผลที่ต้องปักไฟเยอะๆนะครับ เพราะว่าจะได้หาบ้านง่ายๆ
ทำไมอ้อยมันชอบขึ้นอยู่กับทรายวะ แปลกไหมบ้านเราอ้อยไม่ได้ขึ้นอยู่กับทรายนะ
เราก็เจอบ้านแล้ว เหยียบ เฮ้ย มีเต่าด้วย เจอน้องบอกใช้ดาบนะครับ ก็จัดไป นี่แบบนี้ฮ่าฮ่า
<laughs>
เอาโยนทิ้งซะงั้น โอเค
อืม
เดี๋ยวผมสร้างประตูเนเธอร์แป๊บนะครับ โอเคนะครับ ก็เหลืออีกก้อนหนึ่งนะครับ
ผมเอาอีเตอร์หินหรืออีเตอร์เหล็กนี่แหละ มาขุด obsidian
ตะกี้เอามาไม่ครบ ก็เดี๋ยวเดี๋ยวขอขุดแป๊บนะครับ
อืม ชาตินี้จะแตกให้มึงอยู่หรอกนี่
โอเค อ่ะ ปั๊บอ่าฮะ
อ่าฮะ
อ่าฮะ ไม่มีไฟแช็ก โอเค มีอยู่ มีอยู่ในหีบ ในหีบ เอาละ ไปเนเธอร์กันนะครับ
อืม
เดี๋ยวเตรียมพวกขนกงขนแกะอะไรก่อนนะครับ
อันนี้ก็จัดฉากนะครับ ดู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 หน้าผมตอน ตอนจะเปลี่ยนเฟรมนิดนึง ดูดูแป๊บนึง ปึ๊บ อ่า ผมไม่ได้ลงไป Nether นะครับ ผมจัดฉาก มันก็อยู่บนโลกนี่แหละ
อ่ะ โอเค เดี๋ยวผมทำบ้านแป๊บ อืม น่าจะประมาณนี้นะครับ ก็
<laughs> ดูการวางหีบ
ใช้เวลานานพอสมควรนะครับวิ่งไปวิ่งมาอยู่เนี่ย
การวางหีบโคตรกวนตีน
โอเคนอนนะครับ
อ่า
ก็ขอบคุณท่านผู้ชมด้วยนะครับ ที่รับชมมารับฟังมาขอบคุณมาก แล้วก็ถ้าอยากให้ผมเล่นอีกนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ข้างล่างได้นะครับ แล้วก็มีข้อเสนอแนะอะไรนี่ก็บอกผมได้เช่นกันนะครับ
อืม อืมอืม
โอเค
มันก็ไม่ระเบิดนะครับ พอผมเซตมันขึ้นมา ซึ่งผมโดนด่าเยอะมาก แต่ไม่เป็นไรนะครับ ผมเข้าใจน้องๆ คนที่ดีๆที่แนะนำผมมาดีๆเนี่ยก็เยอะนะครับ โอ้ ผมอย่างชอบเลยว่ะ แต่คนที่เข้ามาด่าก็เยอะเหมือนกันนะครับ ก็สนุกดีนะครับ ก็ขอบคุณน้องๆด้วยนะครับ ที่ติดตามมาสนับสนุนแล้วก็ให้คำแนะนำต่างๆนานานะครับ Minecraft นี่ผมว่าจะกลับไปเล่นอยู่นะ แต่ผมจะไปเล่นมอด Hexxit นะครับ คงไม่ได้เล่น Minecraft ธรรมดา แม้งั้นก็ชีวะแลนแดนอาถรรพ์อะไรประมาณนั้นนะครับ อืม หรือน้องๆอยากให้ผมเล่น mod อะไร หรืออยากให้ผมเล่นแบบไหนนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์บอกผมไว้ข้างล่างได้นะครับ ก็ขอบคุณน้องๆอีกครั้งหนึ่งนะครับ ที่ติดตามสนับสนุนกันมาให้คำแนะนำมานะครับ แล้วเจอกันใหม่ part หน้า bye สวัสดีครับ เย้ ก็เข้าใจนะครับ ว่ามันคือ Minecraft ที่ดูแล้วอึดอัดและขัดใจ